ที่ ท่านสาธารณสุขนะคะ แต่ผู้ว่าก็จะขอแถลงอย่างที่ท่านคงทราบแล้วว่าตอนนี้ เราเกิดสถานการณ์นะคะที่ ของจังหวัดแพร่ก็คือ มีผู้ยืนยัน การติดเชื้อ นะคะโควิด สิบเก้า หนึ่งรายนะคะ ซึ่งท่านได้ มาไปชม มวยนะคะ ที่เวทีลุมพินี นะคะเราจึงวันนี้เราจึงมาสรุปว่า จากการที่ท่านเข้ามาในวันนี้เนี่ย ก็ได้มีการสอบสวนโรคเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราจะต้องทำการสอบสวนเพื่อที่ว่าจะต้องป้องกันนะคะให้ กับชาวแพร่นะคะอย่างรัดกุมที่สุด ในวันนี้เนี่ยเราได้สอบสอบสวนตั้งแต่วันที่ เอ่อ เขาเข้าไปร่วมคือวันที่เจ็ดมีนาคมนะคะที่สนาม อ้อมน้อยไทยรัฐและลุมพินี นะคะ วันที่แปดไปช่องเจ็ดก็คือสอบสวนไปเรื่อยๆนะคะจนถึง เอ่อวันที่วันนี้ คือวันที่ยี่สิบสองนะคะโทษนะคะ เอ่อผู้ว่าเองเนี่ยก็มีนโยบายว่า เข้าไปตรงไหน ตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ตอนนี้เราทราบหมดแล้วนะคะ เอ่อท่านไป ในสถานที่ชนไก่นะคะหลังจากที่ ท่านเอ่อกลับมาจาก เอ่อสนามมวยลุมพินี และสนามมวยช่องเจ็ดนะคะก็ได้เข้าไปที่สนามชนไก่ ทุ่งกวาวอำเภอเมืองเมื่อวันที่เก้ามีนา สิบมีนาท่านไปที่สนามชนไก่ปากกลางอำเภอลอง สิบเอ็ดมีนาท่านได้สังสรรค์ กับพรรคพวกที่ซุ้มไก่เจ็ดคนซุ้มไก่ของท่านเองนะคะ เอ่อที่ปากกลาง สิบสองมีนานะคะ เอ่อท่านไปที่สนามชนไก่เวียงทองอำเภอสูงเม่นนะคะแล้วก็ วันที่สิบสองมีนาเนี่ย พอหลังจากที่ท่านทราบแล้วว่า มีดาราคนหนึ่งใช่ไหมคะ ติดเชื้อจากสนามมวย ก็กักตัวตั้งแต่วันที่สิบสามถึงสิบเจ็ด กักตัวอยู่ที่บ้าน สิบแปดมีไข้ค่ะมีนาสิบแปดมีไข้ก็ขึ้นรถไปที่กรุงเทพไปโรงพยาบาลเอกชน นะคะแล้วก็ ขับรถระหว่างที่รอ เอ่อรอรอฟังผล ก็สิบเก้าขับรถกลับแพร่ วันนั้นยังไม่ได้นอนที่แพร่นะคะ กลับมาถึงแพร่วันที่ยี่สิบแล้วก็เข้าโรงพยาบาล และตอนนี้ก็ อยู่ที่โรงพยาบาล นะคะ ดังนั้นเนี่ยการสอบสอบโรคเนี่ยสอบโรคเนี่ย ตอนนี้เราทำอย่างละเอียดนะคะแล้วก็ได้ทราบแล้วว่า ที่กักกันไปแล้วตอนนี้เนี่ย เรามาดำเนินการกับ ครอบครัว สี่คนนะคะ และเพื่อนเจ็ดคน ที่ไปสังสรรค์ นะคะในวันที่ สิบเอ็ดนะคะ ส่วนสิบสองเมื่อกี้นายอำเภอสูงเม่นได้มอบหมาย รายงานมาว่าได้สืบค้นสืบแล้วว่า ได้ได้พบห้าสิบคน และกำลังจะสอบหาอีกว่ามีกี่คนเพื่อที่ว่าเราจะดำเนินการ ที่จะควบคุมนะคะตัวให้อยู่บ้านสิบสี่วันตามหลักของสาธารณสุขนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เลยบอกว่าอีกสองที่ แม้ว่าเราจะไม่กังวลมากนะ สำหรับ สนามชนไก่ทุ่งกวาว ทุ่งกวาวเพราะเนื่องจากว่า ระยะเวลาที่เขากลับมาเนี่ยกับการไปเนี่ย ไปไปไปสัมผัสโรควันที่เจ็ด นะคะเขาไปทุ่งกวาววันที่เก้า นะคะแล้วก็ไปสนามปากกลางวันที่สิบ แต่อย่างไรก็ตาม มติที่ประชุมเมื่อกี้บอกว่า เราจะกักหมดค่ะควบคุมหมด สำหรับคนที่เข้าไป ในสนามชนไก่ทุ่งกวาว สนามชนไก่ปากกลาง และสนามชนไก่ ที่เวียงทองนะคะ สำหรับเวียงทองตอนนี้เราได้คนมา มากกว่าประมาณแล้วตอนนี้อยู่ที่อำเภอกำลังควบคุมตัวอยู่นะคะเพื่อที่จะทำการควบคุมโรคไม่ใช่ก็เป็นอะไรนะคะที่จะกักเอาไว้สิบสี่วัน นับตั้งแต่วันที่เขาได้สัมผัสกับผู้ป่วยนะคะ ส่วนสองสนามชนไก่ทั้งสองตัวก็คือทุ่งกวาวกับปากกลางยังเรายังให้กับนายอำเภอเพื่อที่จะไปสืบค้น สอบหา นะคะแต่วิธีการของเราก็คือตอนนี้ผู้ว่ากำลังทำคำสั่ง เพื่อให้ผู้ที่เข้าไปนะคะในวันเวลาดังกล่าวที่สนามชนไก่ ให้เข้ามารายงานตัวกับสาธารณสุขจังหวัดนะคะ หากมันมีสองเวค่ะมีสองสองทาง คือรายงานตัวกับสาธารณสุขจังหวัด และมอบหมายนายอำเภอ ลงไปสืบค้น นายอำเภอจะต้องสั่งการไปที่ตำบลหมู่บ้านและก็ชุมชน ให้สืบค้นรวมทั้งท่านสาธารณสุข ได้มอบให้อสม และรพสต สืบค้นอีกทางหนึ่งเพราะว่าคิดว่าถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย คนทั้งหมดที่สัมผัสกับผู้ ป่วย นะคะ จะได้ออกจะถูกกักกันตัวคือไม่ใช่กักกันถูกควบคุมตัว ตามหลักสาธารณสุขอย่างมีมาตรฐานอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งเอ่อเรียกว่าทดสอบ ตรวจสอบเชื้อโควิดถูกไหมคะตอนนี้หนึ่งคนค่ะ จังหวัดแพร่ตอนนี้ เราติดเชื้อหนึ่งคนนะคะ แต่ว่าเรา มีทั้งหมดที่เรา ได้ได้ตอนนี้เรา มีทั้งหมดที่เข้ามาจากกลุ่มเสี่ยงสิบห้าประเทศนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคนไม่รวมผู้ไม่รวมผู้ติดเชื้อนะ นะคะ แล้วก็มีการเฝ้าระวังตอนนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยพ้นระยะ ยังเหลือยี่สิบห้าคนสำหรับกลุ่มประเทศสิบห้าประเทศเสี่ยง นะคะเราโดยเราแยกแรงงานเกาหลีเนี่ย คือตอนนี้แรงงานเกาหลีที่เข้ามาเนี่ยยี่สิบสาม กลับไปแล้วเสร็จไปแล้วสิบสามที่พ้นระยะนะคะ สิบสี่วันยังเหลืออีกสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยการเฝ้าระวังของเรายังเหลืออีกสามสิบห้าคนค่ะสำหรับจังหวัดแพร่ ซึ่งมีการเข้ามาถึงสองร้อยกว่าคนนะคะ ประมาณสองร้อย ยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ ถือว่าตอนนี้ที่เรากังวลอยู่ก็คือ คนที่ติดเชื้อและไปสัมผัส กับผู้รอบด้าน ตอนนี้ถ้าสัมผัสใกล้ชิดที่เราเมื่อกี้เราทำเอาว่า ติดเชื้อที่มีความเสี่ยงสูงเก็บแล้วค่ะตอนนี้เราเรา ควบคุมตัวไว้เรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับคนที่อยู่ในบ่อนไก่ ที่เขาเข้าไปทั้งสามบ่อนก็กำลังเก็บอยู่นะคะกำลังเอ่อให้เขาเข้ามาสู่ระบบให้ได้อยู่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นมาตรการของจังหวัดนะคะ
ก็เขาเป็นชาวบ้านจังหวัดเออเอาตำบลอะไรอำเภออะไรนะฮะ แล้วอายุประมาณเท่าไหร่
อ่าไม่ได้ค่ะท่านคะ
ก็เด็ก
เราไม่ล่วงล้ำค่ะตรงนี้นะคะให้รู้ว่าเป็นคนจังหวัดแพร่ค่ะ นะคะ
อ่าขออนุญาตสอบถามครับ ทางจังหวัดจะมีมาตรการจัดการยังไงกับอ่าคนที่เข้ามาในจังหวัดแพร่ครับ
อ๋อตอนนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยผู้ว่าได้สั่งการไปตั้งแต่ก่อนที่จะมีเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องมาตรการการเข้ามาเนี่ยได้สั่งการไปเพื่อที่จะให้สกรีนคนเข้ามาในจังหวัดแพร่นะคะเออเรายังไม่ได้ปิดจังหวัดแต่เท่ากับว่าเราปิดสถานที่สุ่มเสี่ยงไปแล้วนะคะเออ เราได้เราเนี่ย ได้สกรีนทั้งทางอากาศก็คือเครื่องบินเนี่ยแล้วก็รถไฟ และขนส่งค่ะตอนนี้ได้มีมาตรการไปว่าจะต้องสกรีนถ้าคนมีไข้เกินกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาจะส่งให้หมอเข้าไปตรวจตรวจค่ะว่าเขาเป็นอะไรนะคะตรงนี้ก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลถ้าวงรอบที่หนึ่งคือคนละคนเดียวเนี่ยก็จะไม่ต้องทำอะไร แต่วันนี้เนี่ยเราคิดถึงรอบที่สองรอบที่สาม ก็คือการที่เอาคนเหล่านี้เนี่ยที่มีความสัมผัสทั้งมีความเสี่ยงน้อยเสี่ยงมากเนี่ยเข้ามาในการควบคุมดูแลของกระทรวงของสาธารณสุขจังหวัด ตอนนี้เราดำเนินการค่ะ แล้วก็ส่วนที่เสี่ยงมากที่สุด ตอนนี้คุมตัวไปแล้วค่ะ เสี่ยงมากคือครอบครัวนะคะ เสี่ยงมากคือเพื่อนสนิทที่ไปสังสรรค์เจ็ดคนคุมตัวแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้บ่อนบ่อนไก่เวียงทองนะคะ ตอนนี้นายอำเภอคุมไปห้าสิบคนแล้วนะคะ เรากำลังสืบเสาะในบ่อนอื่นๆ แม้ว่าบ่อนอื่นๆเนี่ยทางการแพทย์จะบอกว่ามันเสี่ยงน้อยมาก แต่เราจะคุมคุมให้หมดนะคะ เพื่อตัดวงจรตัวนี้ ไม่ให้เกิดวงจรที่จะมีการรั่วไหลออกไปนะคะกิจกรรมเดียวกันเนี่ย ตอนนี้ของสูงเม่นเนี่ยท่านนายอำเภอก็มารายงานเนื่องจากว่าไปเราอย่าไปพูดว่าระงับกับพระนะ เราจะบอกว่าเราไปขอความเมตตาจากท่านว่า ในวันนี้เนี่ยการรวมตัวเนี่ยเป็นการที่ทำให้เกิดอันตรายอย่างมากในการที่จะแพร่เชื้อนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะรวมตัวเนี่ยในว่าในกรณีใดๆก็ตามเนี่ยผู้ว่าได้มีคำสั่งไปไปก่อนหน้านี้แล้ว ในการหยุดกิจกรรมต่างๆทั้งหลายนะคะยกเว้นกิจกรรมที่มีความจำเป็นจริงๆเราก็จะมีมาตรการเข้มข้นในการควบคุม ตามหลักของสาธารณสุขค่ะ ตอนนี้วัดเนี่ยท่านเข้าใจพระเนี่ยท่านเข้าใจแล้วว่า เอ่อถ้าท่านรวมพลเนี่ยมันเท่ากับเป็นการกระจายเชื้อนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราเกิดหนึ่งแล้วเราอาจจะมีเกิดอีกเพราะเนื่องจากว่าเห็นแล้วยังว่าหนึ่งเนี่ยสัมผัสเยอะเลย ถ้าเทียบแล้วว่าเป็นถ้าถามว่าสัมผัสโดยตรงเนี่ยเขาสัมผัสโดยตรงสิบเอ็ดคนนะคะ โดยตรงเลยกินข้าวเอ่อกินเหล้ากินอะไรด้วยกันก็คือสิบเอ็ดครอบครัวแต่คนที่อยู่ในในสนามชนไก่เนี่ย น่าจะเป็นร้อยไหมว่าก็ไม่ทราบนะคะตรงนั้นก็ต้องตัดวงจรนั้นด้วยค่ะหลังจากที่เราปิดใช่ไหมคะ อ่าปิดแต่ตอนนี้เรากำลังจะประเมินว่า เราอ่ะจะปิดเพิ่มหรือไม่นะคะก็ได้คุยกันก็บอกว่า เราอาจจะยังไม่ปิดเพิ่มแต่มีมาตรการเข้ม เช่นตอนนี้เนี่ยห้างสรรพสินค้าเนี่ย จะต้องทุกห้างนะคะที่เป็นสรรพสินค้าของเรา ต้องวัดไข้ นะคะนี่เดี๋ยวจะมีคำสั่งลงไปท่านสาธารณสุขกำลังร่างคำสั่งว่า ต้องวัดไข้มีเจลล้างมือและต้องให้คนที่เข้าไปในศูนย์การค้า ใส่แมสทุกๆรายนะคะในการที่เขาต้องควบคุมให้เรา ห้างสรรพสินค้าโรงแรม นะคะโรงแรมด้วยโรงแรมต้องทำมาตรการเดียวกันก็คือต้องวัดค่ะ วัดไข้คนเข้านะคะแล้วก็มีเจลแล้วก็มีคนที่เข้าโรงแรมที่จะเดินพลุกพล่านนี้ ให้ใช้แมสหน้ากากอนามัยทุกคนเหมือนกันอันนี้คือมาตรการที่ลงไปในวันนี้นะคะและร้านค้าปลีกเนี่ย นะคะเอ่อเราก็จะให้มีในเรื่องของเจลแล้วก็มีหน้ากากอนามัยทุกคนที่ต้องเข้าไปในร้านค้าปลีกแล้วก็ในเรื่องของร้านอาหารเนี่ยก็ขอความร่วมมือว่า ให้ร้านอาหารเนี่ยปรับเปลี่ยนสักนิดนึงในการที่จะให้บริการในการที่ว่าจะให้ซื้อกลับ หากเขาเอ่อไม่ได้ปรับเปลี่ยนที่นั่งของร้านอาหารจะต้องเป็นที่นั่งที่เว้นห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะตอนนี้ก็มีคำสั่งเดี๋ยวจะมีคำสั่งลงไปในวันนี้
ทราบนะครับว่าตอนนี้เราเจอในกลุ่มที่เสี่ยงสูงก็คือเป็น ญาติที่อยู่บ้านเดียวกันนะครับจำนวนสี่คนกับคนที่เพื่อนๆที่ไปสังสรรค์กันจำนวนเจ็ดคนเป็นสิบเอ็ดคนนะครับตอนนี้อยู่ในการดูแลโดยรูปแบบของการกักกันไว้ที่บ้านนะครับโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็ เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลนะครับสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพวกนี้เป็นเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่นะครับช่วยกันดูแลตรงนี้อยู่แล้วก็มีมือสำคัญก็คืออสมนะครับในการที่จะช่วยกันระแวดระวังในการกักกันตัวของเขานะครับตรงนี้ไม่ไม่น่าห่วงนะครับในส่วนที่เป็นที่บ่อนไก่นะครับอาจจะมีจำนวนเยอะแล้วก็ไม่ทราบว่าจริงๆก็จะไม่รู้ว่ามีใครบ้างนะครับก็ต้องอาศัยสองแนวทางอย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้บอกนะครับคือค้นหาให้เจอที่ไวที่สุดแล้วก็เราก็เข้าไปควบคุมนะครับนี่คือในวงที่สอง นะครับหากว่าเขาจะแพร่กระจายไปตรงนั้นนะครับซึ่งจากการประเมินเนี่ยพบว่าอย่างที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดบอกว่าความเสี่ยงในกลุ่มที่ ที่ชนไก่เนี่ยความเสี่ยงไม่สูงนะครับเป็นกลุ่มความเสี่ยงต่ำเพราะว่าหลังจากที่เขากลับมาก็ยังเพาะเชื้ออยู่เลยนะฮะ อยู่ในระยะฟักตัวนะครับยังไม่ได้อยู่ในระยะติดต่อนะครับระยะติดต่อก็คือหลังจากมีไข้แล้วนี่เป็นการยืนยันทางทางวิชาการนะครับแต่เราก็ ไม่ไว้วางใจครับ นะครับเขาอาจจะเป็นรายแรกที่อาจจะมีการแพร่กระจายเชื้อได้ไวนะครับซึ่งเราตรงนี้เราเราสามารถทำได้แล้วเราก็จะลงไปควบคุมตรงนี้นะครับ กับในส่วนของประชาชนควรจะทำอย่างไรนะครับทุกวันนี้นี่มีคำนี้ครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ สำคัญที่สุดนะครับตรงนี้เป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนจะได้ช่วยกันระมัดระวังประเทศชาติของเรานะครับ สู้ช่วยกันสู้เพื่อฝ่าครั้งที่ท่านออกไปนอกบ้าน ท่านก็จะไป มีโอกาสที่จะไปเสี่ยงรับเชื้อมานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าจะมี มีคนที่ป่วยด้วยโรคโควิดหรือโรคอื่นๆไข้หวัดใหญ่อะไรเดินอยู่ในชุมชนเนี่ยเยอะแยะไปหมดออกทุกครั้งที่ออกไปก็จะไปเผชิญกับความเสี่ยงต่อการได้รับเชื้อต่างๆนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นนโยบายของทางระดับประเทศที่ใช้ได้ผลทั้งประเทศถ้าเราช่วยกันอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติโรคโควิด สิบเก้า หยุดแน่ครับ